สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ FairyTail กับผม Over and Over อีกครั้งนะครับอ่าวันนี้เรามากันในตัวที่แปลกตาอีกแล้วนะครับ <laughs> โอเคก็คนใจดีเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะครับ ได้ทำการนะครับ ให้ยืมเกรนะครับ Devil Slayer เกรนะครับเลเวลยี่สิบมาให้เรารีวิวกันทุกคน ไหนเอ่ย Devil Slayer เกร อยู่ไหนนี่ครับ Devil Slayer เกรเลเวลยี่สิบนะ โอเค เราจะมาดู status น้องก่อนนะครับ Devil Slayer เกรเลเวลยี่สิบนะครับ P Damage ก็อยู่ที่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อ่า skill ของน้องก็อ่านให้ฟัง part ที่แล้วแล้วเนาะ เราจะมาดูกันด้านอื่นบ้างนะครับ ด้านเลือดนะครับ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ คีห้าเปอร์เซ็นต์ speed หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ โอเค ถือว่าดีนะ มาดูทางด้านราคิมาดีกว่า โอเค ราคิมาตอนนี้ก็ตันแล้วนะครับ ราคิมา skill แรกเนี่ยก็จะเป็น skill หมู่นะครับ skill ที่สองก็จะเป็น skill เดียว skill ที่สามก็จะเป็นเพิ่มเลือดหลังฟื้นคืนชีพนะครับ แล้วก็ skill ที่ห้าก็จะเป็น เพิ่ม critical ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค แล้วที่ใส่ไปนี่ก็จะเป็นเพิ่มคีกับเพิ่ม damage สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คละคละกันไปเนาะ โอเค เรามาดูในด้านพรสวรรค์กันบ้าง ได้ใส่พรสวรรค์ Legend นะ เลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับ เพิ่ม status P Attack ห้าร้อยเจ็ด แต้มนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นม่วงผสมกับทองนะ ก็เวลเจ็ดสิบ เพิ่ม เอช พี สองพันสองร้อย เพิ่ม P Defense แปดสิบ M Defense แปดสิบ แล้วก็เพิ่ม speed หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ พรสวรรค์นี่เป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับจอมเวทนะ จุดเด่นนี่ผมว่ายังไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะไป test เกรแบบธรรมดาธรรมดากันก่อนนะครับ คือเอาตัวเดียวนะครับ แล้วไปลุยกับพวกมอนนะครับ เอ่อ โอเค เอาตัวเดียว ไปกับเอลซ่านะครับ เอลซ่า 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 เอลซ่าเกาะแดงนะครับ เราจะเอาไปวัดกันนะ สองตัวนี้ตัวไหนจะโหดกว่ากัน แผนนี้เพิ่มอะไรเอ่ย เอาแผนนี้ไปแล้วกัน โอเค รอบนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกันนะครับว่า เกรเวลยี่สิบกับเอลซ่าเวลยี่สิบเนี่ย ใครมันจะแรงกว่ากันเว้ย อาจจะเป็นที่สงสัยของใครหลายๆคน เช่นผม เรามาลุยกันเลย ดูซิว่าใครมันจะแรงกว่ากัน โอเค เรามาเริ่มเลยนะครับ อ่า ผมจะตั้งป้องกันไว้นะ ทั้ง ตัวสัตว์เลี้ยงแล้วก็ผมด้วยนะ ให้ เอโอ้ สี่หมื่นหก สองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นแปด โอ้โห เอลซ่ายังตีแรงกว่านะ อ๋อ เกรไปตีตัว ตัวหลักใช่ไหม เกาะมันเยอะกว่า โอเค โอเค ไม่แฟร์ ไม่แฟร์ เอาใหม่ เอาใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ ผมสังเกตแล้วนะเกรย์ชอบเริ่มจากการตีตัวหลักก่อนนะครับ สี่หมื่น สี่หมื่นหก เอลซ่ายิ่งตียิ่งแรงนะครับ เกรย์ไม่เห็น หกหมื่นหก โอ้โห ขี้ทีหน้าสั่นเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันชัดๆอีกรอบดีกว่า มันไม่ชัดเมื่อกี้ มันติดขอบจอ damage เอลซ่าติดขอบจอนะครับ มองไม่เห็น โอเค เรามาเริ่ม รอบที่สองกัน มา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 ขอดูในเอลซ่าเปิดก่อน สี่หมื่นสอง หกหมื่นสี่ ไม่ยอมกันเลยทีเดียว สองหมื่น โอ้ขี้มองไม่เห็นอีกแกเซ็งจัง เมื่อกี้ตีตัวหลักนะ ทุกครั้งเลย เกือบทุกครั้งเกจะเล็งตัวหลักก่อนนะครับ อาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญนะ โอ้ย buff damage โชว์ไปหนึ่งที เอลซ่า buff ไหมเอลซ่า buff ไหมรอบนี้ เฮ้ย ยอมไม่ได้เฮ้ย เอลซ่าไม่ buff ว่ะ ไม่ยุติธรรมแล้ว เอลซ่าทุบสามหมื่นแปด โอ้โห มองไม่เห็นอีกแก หกสามหมื่นหก สี่หมื่นหกหมื่นเจ็ด รุนแรงเหลือเกิน โอเคนะครับ เรามาสรุปกันเลยแล้วกันว่า เกรย์กับเอลซ่าเนี่ย เรื่อง damage ตัวไหนดีกว่ากันนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ย damage เอลซ่าจะเยอะกว่านะครับ ยิ่งเอลซ่าถ้าตีไม่ตายเนี่ยจะมี damage ที่สี่นะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณหมื่นสองหมื่นเลยทีเดียว แต่ว่าข้อเสียของเอลซ่าคือถ้าตีตายแล้วก็การตีครั้งที่เหลือสองครั้งก็คือจะทิ้งไปเลยนะครับ ไม่สามารถไปตัวอื่นได้นะ แต่ว่าเกรย์เนี่ยสามารถไปตีตัวอื่นได้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าดอกหนึ่งตายตัวหนึ่งดอกที่สองก็ไปลงอีกตัว <laughs> แล้วเกรย์นี้คือเปอร์เซ็นต์การคีนะครับ เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ยิงนะ ยิงนัดแรกเปอร์เซ็นต์คีสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงนัดที่สองเปอร์เซ็นต์คียี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยิงนัดที่สามเปอร์เซ็นต์คีเพิ่มมาเป็นสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะงั้นจะมีโอกาสออกคีเยอะกว่าเอลซ่านะ แต่เอลซ่าแม่งก็แรงจริงๆอะ ในเรื่องการฟื้นเลือดเนี่ย เอลซ่าก็ได้ฟื้นเลือดทุกครั้งที่ตีใช่ไหม ส่วนเกรย์เนี่ยก็ได้เรื่องคืนชีพนะครับ คือถ้าฆ่าตายหนึ่งตัว ก็จะได้ buff มานะครับ ถ้าตายภายในสอง turn ที่มี buff นะ ก็จะคืนชีพด้วยเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า โอเค เราจะมาดูกันที่ เอ ดาร์ ห้า ดาวดีกว่า ผมขอจัดทีมแป๊บหนึ่ง เอ ดาร์ ห้า ดาวนะครับ เอากิลดาร์ไป อีกตัวหนึ่งเอาเป็นตัวอะไรดี เอาเป็นตัวอะไรดี มิเนว่าดีกว่า โอเค จะผ่าน เอ ดาร์ ห้า ดาวไหมครับ ให้ตาย <laughs> ผมก็ไม่ได้ค่อยลง เอ ดาร์ ห้า ดาวช่ำขนาดนั้นนะ โอเค ลุยกันเลย มามา ดูให้มันชัดๆอีกทีสิ สองตัวนี้ตัวไหนมันแรงกว่ากัน อ่า ตอนผมผมต้องเล่นนะ ต้อง stun ไป stun เวท อะไรดี อัคระ ขึ้นเวทฮิว อัคระไปทีนึงแล้วกัน น้องกวางก็ต้องตีละ รุย จัดไป ปับไป ติด stun ไปแล้ว <coughs> โดนจับจนได้ จับทับกันสองตัว ฮิวไป กิว กิวได้ไปลดเกาะก่อนตอนนี้ กวางจัดไปหมื่นเจ็ดครับ หมื่นสอง เอลซ่าทุบสามหมื่น โอ้โห ดับยังไงก็ดับ อืม โอ้โห ขี้กระจุยกระจาย โอ้โห เมื่อกี้เกคีดอกละสามหมื่นเก้านะครับ ถ้าเอลซ่าเนี่ยผมว่าน่าจะคีดอกละประมาณสี่หมื่นกว่านะ สรุปก็คือเอลซ่าแรงกว่านะครับ โอ้โห คนมาดูเยอะเลยวะ <laughs> เอลซ่าแรงกว่าเกเว้ย ของจริง แรงกว่าเกจริงๆ ไม่ได้อวยด้วย ที่จริงจะมาอวยเก ที่จริงจะมาอวยเกรนะเนี่ย เจอเอลซ่าตอก เจอเอลซ่าตอกหน้าแตกเข้าไป โคตรแรงเลยเอลซ่า แต่เกร buff damage ได้อยู่นะ เอลซ่าก็ buff ได้นี่หว่า <laughs> เฮ้ยสรุปเอลซ่ามันแรงกว่าเกรจริงๆนะครับ เกรไม่สามารถโค่นตำแหน่งตัวกายภาพของเอลซ่าได้นะครับ ตอนนี้เอลซ่ายังเป็นอันดับหนึ่งของตัวกายภาพอยู่นะครับ โอ้โห โอ้ย ดูเกยิง ดูเกยิงอีกรอบ <laughs> น้องกวาง แรงไม่เผื่อใคร ห้าหมื่นหนึ่ง เฮ้ย พูดเบาไม่ได้เลยว่ะ บอกว่าเบานี่คือยัดเต็มห้าหมื่นหนึ่งเลย ห้าหมื่นหนึ่งนี่แรงกว่าเอลซ่าไหมวะ เฮ้ย เรายังไม่เห็นเอลซ่าคีสุดๆเลยนี่หว่า นะ จะเห็นเอลซ่าคีสุดๆไหม ขอ stun กวางก็ตีไป เอลซ่าโดนจับอยู่อ่ะ อยากเห็นเอลซ่าคีดีๆสักรอบอ่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เกแม่งเกทับไปแล้วห้าหมื่นหนึ่งว่ะ เอลซ่าจะคีเท่าไหร่ โอ้โห ตบเอาตบเอาเลยแม่งตบโคตรแรงเลยสิงโต epic เนี่ย <laughs> ทำไมแม่งเขาไม่เอามาทำกันบ้างวะ มันคงไม่แรงเท่าพวกนี้หรอกนะ ไปไปเอลซ่า อยากดูเอลซ่าตบคีนะครับ กิลดัสไปลดเกาะให้แล้ว เอลซ่า เอลซ่า โอ้โห นี่ก็แรงเกิน สองหมื่นหนึ่ง เอลซ่า เอา เอลซ่าไม่ตบว่ะ โอ้โห สี่หมื่นหก skill หมู่น่ะ โอ้ยังไงเอลซ่าก็กินขาดว่ะ โอ้โห ผมว่าจะมาอวยเกรเนี่ย เอลซ่าตอกหน้าแตกเลยครับ โอเค บทสรุปการปะทะกันของสองจอมเวทแห่ง FairyTail นะครับสำหรับเอลซ่ากับเกรนะ สรุปเอลซ่าชนะนะครับ ชนะแบบค่อนข้างขาดเลยนะผมว่าเรื่อง damage หมู่เรื่อง damage เดี่ยว พรสวรรค์เอลซ่านี่ร้อยแปดสิบ ก็ยังสู้เกรไม่ได้ นี่เกรได้พรสวรรค์ดีกว่าด้วยนะครับ เนี่ยเกรได้พรสวรรค์บวก P damage ร้อยเจ็ดนะครับ เรามาดู status เปรียบเทียบกันสองตัวนี้ดีกว่านะ เอ่อ เกรก็ยังเยอะกว่านะครับ แต่เกรตีเบากว่าว่ะ อันนี้ผมไม่สามารถบอกได้จริงๆว่าเกิดจากอะไร เพราะว่าเปอร์เซ็นต์นี้มันก็น้อยกว่าเกรนะครับ เปอร์เซ็นต์มันแค่สองร้อยสิบแปด ส่วนเกรเนี่ย เปอร์เซ็นต์คือสองร้อยเจ็ดสิบหก แทนที่มันควรจะแรงกว่าเอลซ่านะ แต่เอลซ่าแรงกว่าเฉยเลยอะ แรงกว่าทั้ง skill หมู่ ทั้ง skill เดี่ยว skill หมู่เมื่อกี้โอเค มันอาจจะติดผลเพิ่มความเสียหายหนึ่งเท่าก็ได้ของ skill เนี่ย หนึ่งจุดห้า เท่า อาจจะติดโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ใครจะไปรู้ อาจจะติดอะแหละ เออ แต่มันก็แรงอะ สี่หมื่นกว่า damage หมู่อะเกตีธรรมดาคีห้าหมื่นหนึ่งเอลซ่าโชว์ damage หมู่ไปหกหมื่นไปสี่หมื่นหก เฮียสรุปเอลซ่ายังกินเกรอยู่นะครับตอนนี้ โอ้โห จากที่เขา buff buff กันมา ผมก็นึกว่าเกรจะเก่งกว่าเอลซ่านะ ที่จริงผมถ้าผมไม่เอามาดวลนั้นตัวตัวอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมันจะเก่งกว่ากันนะ โอ้โห เกินพลิกโผพลิกโผเกินความคาดหมายนะครับ เอลซ่าชนะ เออ โอเค ผมก็อยากเอาไป พี วี พี ให้ดูอยู่หรอกนะ แต่ก็คงไม่สะดวกนะครับ โอเค งั้นก็ สรุปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับว่าเกรแพ้เอลซ่าเกาะแดงนะครับ ในด้าน damage ทั้งหมู่ทั้งเดี่ยวนะครับ และด้าน heal ก็ น่าจะแพ้แหละครับ เพราะว่าเกรเป็นคืนชีพนะ เอลซ่าเป็น heal เอลซ่าน่าจะดีกว่านะครับ โอเค งั้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บาย